อาจารย์ดรทรงเดชมโนจินดาครับ
สวัสดีค่ะองค์หญิงน้อยอนันตพรนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะนิกค่ะ
ครับผมทั้งสี่ท่านนี้นะครับ หลายท่านนะฮะคงจะรู้จักแล้วกับอาจารย์ดรทรงเดชนะครับผู้ที่คิดค้นและก็ผลิตเอนไซม์ตัวนี้มาให้เราได้ทานกันได้มีสุขภาพดีกันทุกคนเลยนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวถามองค์หญิงน้อยได้เลยว่าองค์หญิงน้อยทานอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะทานปราณอยู่
อ๋อทานปลาใช่ไหมครับ
ปราณ
ปลาเนี่ยสำหรับคนวัยทองคนสี่สิบอัพนะครับ องค์หญิงน้อยตอนนี้อายุร้อยกว่าปีแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอครับอายุร้อยกว่าปี
ตอนตอนเจอใหม่ๆนี่ผอมแห้งแรงน้อย
ครับ
ไม่มีแรง
อ่า
นะครับก็เลยบอกว่าแนะนำให้เอ้ยลองเอา
อ่า
ปราณไปทานดูสิ
ปราณ
ครับ
ตอนนี้จากน้ำหนักก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ผิวพรรณดีขึ้นใช่ไหมครับมีคนทักเยอะเลยใช่ไหม
อืม ทักเยอะค่ะ
ครับ
แล้วมีเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ ตั้งแต่ทานปราณไปเนี่ย
อืมรู้สึกแข็งแรงขึ้นนอนหลับดีขึ้นค่ะแล้วก็แบบ
นอนดึกแต่ก็ยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
อ่าคือยังสดชื่น
ค่ะ
แจ่มใสอยู่
ค่ะ
แล้วมีปัญหาสุขภาพอื่นๆที่เมื่อก่อนเคยเป็นแล้ว
ภูมิแพ้
อ๋อเรื่องภูมิแพ้เหรอครับ
อื ม
ทรมานไหมครับ ตอนนั้นเป็นภูมิแพ้
อืมตอนนั้นแบบ ทรมานมากค่ะ
อืม
ก็เป็นเวลาหลายปี
ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไม่สามไปรักษาที่ไหนมาบ้างหรือเปล่า
ทุก ไปรักษาหลายที่ค่ะก็ไม่หาย ค่ะก็มาทานที่ที่ท่านดรทรงเดชท่านแนะนำอะค่ะ
อืม ครับ
ก็ได้ปลานี่แหละค่ะดูแลมาหลายปีแล้วค่ะ
อืมครับผมนอกจากปัญหาภูมิแพ้ยังมีปัญหาตัวอื่นอีกไหม
เออระบบขับถ่าย
ระบบขับถ่ายโอ้ปัญหาหลักนะครับ ระบบขับถ่ายสำหรับผู้หญิงวัยทองเป็นกันแทบทุกคนเลยนะฮะ
อืม ท้องผูกใช่ไหมครับท้องผูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ท้องผูก
อืมแล้วตอนนี้คือขับถ่ายคล่องเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมเช้าเย็น เช้าเที่ยงเย็น สามเวลา
ไม่ค่ะไม่ค่ะ สองสองสอง
พอสองเวลาพอนะครับ เอนไซม์ตัวนี้สามารถช่วยระบบต่างๆ
ขับถ่ายด้วยเรื่องของลำไส้ด้วยเพราะว่าผ
ผิวพรรณิ
วพรรณลำไส้โรคขับถ่ายแล้วก็ภูมิแพ้เพราะว่าเขาไป ซ่อมเซลล์แล้วก็ไปเพิ่มเม็ดเลือดขาวกับเม็ดเลือดแดงให้มีความสมดุลแล้วก็เรื่องอุจจาระเนี่ยเขาจะไปย่อยอุจจาระที่ตกค้างนะครับไปทานอุจจาระเป็นอาหารอีกทีหนึ่งเพราะว่าเอนไซม์เนี่ยสามารถย่อยอุจจาระได้แล้วก็ไป
อืม
กินพวกไขมันส่วนเกินพวกอะไรที่มันตกค้างในร่างกาย
ครับว่าองค์หญิงอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะ จะบอกดีไหมคะ
ดีครับ
ท่านพ่อ
ดี
เออจะหกสิบอยู่แล้วค่ะ
หกสิบ
โอ้โห มันเหลือเชื่อมากๆเลยครับ
โอ้อะไรจะแรงขนาดนั้นวะเนี่ย
โอ้โห
มันเหลือเชื่อเกิน
ตกใจ
เอาไปตัดต่อ
คือผมไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าคนอายุจะเจ็ดสิบแล้วนะครับ หน้าตาแบบนี้นะฮะ
หกสิบหกสิบ
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับเพราะดูดูจากหน้าตาและผิวพรรณความผ่องใสของใบหน้าออร่าขององค์หญิงนะฮะ
อ่ะ
น่าจะคนประมาณสี่สิบต้นๆเท่านั้นเอง
สามสิบห้าดีไหมคะ
ไม่ดีครับเอาสี่สิบแล้วกัน ขอบคุณมากนะครับ
ผู้ที่อายุมากแล้วนะครับปราณนี่ก็ดีสำหรับในการซ่อมเซลล์นะครับแล้วก็ทำให้คนที่อายุมากแล้วเนี่ยดูอ่อนกว่าวัยด้วยครับ